จดหมายเปิดผนึกถึงพี่น้องประชาชน โดยอนุทินชาญวีรกูลท่านผู้ชมสามารถเข้าไปดูในเพจของอนุทินชาญวีรกูลได้นะครับใช้เป็นชื่อภาษาอังกฤษ สะกดตรงตัวครับ แฮชแท็ก เอ เอ็น ยู ที ไอ เอ็น แล้วก็ตามด้วยชาญวีรกูลเป็นภาษาอังกฤษ C H A R N V I R A K U L เนื้อหาใจความคุณอนุทินบอกว่าอย่างนี้ครับ พี่น้องประชาชนที่เคารพครับ ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ผมขอกราบขอบพระคุณทุกท่านต่อความไว้วางใจและความเชื่อมั่น ที่พรรคภูมิใจไทยได้รับอย่างท่วมท้นเพื่อเป็นแกนนำ ในการจัดตั้งรัฐบาล และเข้ามาทำหน้าที่บริหารประเทศ ซึ่งผมจะเร่งดำเนินการทันทีเมื่อกกต.ประกาศผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ ผมขอยืนยันว่าผมจะไม่ทำให้ทุกท่านที่ลงคะแนนให้กับพรรคภูมิใจไทย ผิดหวัง เสียใจ และจะทำงานตอบแทนทุกคะแนนด้วยความสำนึกในความไว้วางใจที่ท่านได้มอบให้ นโยบายทุกนโยบายที่ได้นำเสนอต่อพี่น้องประชาชน ในช่วงที่มีการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง ผมและพรรคภูมิใจไทยขอยืนยันว่าจะปฏิบัติให้เป็นไปตามนั้นทุกประการ พรรคภูมิใจไทยจะเป็นผู้รับผิดชอบด้านการบริหารงานความมั่นคง ด้วยมาตรการทางการทูตและการทหาร ขีดเส้นใต้นะครับท่านผู้ชมครับ ขีดเส้นใต้ตรงนี้เอาไว้ก่อน เพราะว่าผมได้พูดถึง ความพยายามจากใครบางคนที่อยากจะให้ภูมิธรรมเวชยชัยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ผมไม่รู้ว่าไอ้ความพยายามนี้มันจะมาจากฝั่งฮุนเซนหรือเปล่าท่านผู้ชมครับแต่อนุทินพูดเอาไว้ชัดเจนนะครับว่าพรรคภูมิใจไทยจะเป็นผู้รับผิดชอบด้านการบริหารความมั่นคงด้วยมาตรการทางการทูตและการทหาร เพราะฉะนั้นปิดประตูสำหรับภูมิธรรมเวชยชัยที่หวังจะได้มานั่งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ผมไม่รู้นะครับว่าข่าวนี้จะเป็นข่าวปล่อยมาจากเขมรหรือเปล่าเราไม่ทราบเราก็ไม่ยืนยันครับ ต่อนะครับอนุทินบอกว่า พรรคภูมิใจไทยจะเป็นผู้รับผิดชอบด้านการบริหารงานความมั่นคงด้วยมาตรการทางการทูตและการทหาร และยืนยันที่จะปฏิบัติ ในทุกรูปแบบและทุกวิธีการเพื่อรักษาดินแดนและอธิปไตยของชาติ ตลอดจนเกียรติภูมิและศักดิ์ศรีของประเทศ และสำหรับผมด้วย สำหรับตัวผมแล้วความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนคนไทยต้องอยู่เหนือสิ่งอื่นใด การปิดด่านชายแดนจะดำเนินต่อไป และจะเพิ่มความเข้มข้นยิ่งขึ้นด้วยการสร้างกำแพงความมั่นคงตามแนวชายแดน ท่านผู้ชมที่รักครับผมขีดเส้นใต้ตรงนี้นะครับนี่คือคำประกาศจากอนุทินชาญวีรกูล การปิดด่านชายแดนจะดำเนินต่อไปและจะเพิ่มความเข้มข้นยิ่งขึ้นด้วยการสร้างกำแพงความมั่นคงตามแนวชายแดน ขีดเส้นใต้ไว้แล้วนะครับ ต่อครับ รวมถึงการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เพื่อรักษาผลประโยชน์สูงสุดของประเทศไทยและเพื่อให้เป็นไปตามความต้องการของพี่น้องประชาชนที่มั่นใจในพรรคภูมิใจไทย นี่คือการประกาศความเชื่อมั่นกับพี่น้องประชาชนท่านผู้ชมที่รักครับ อนุทินบอกว่า รวมถึงการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เพื่อรักษาผลประโยชน์สูงสุดของประเทศไทย และเพื่อให้เป็นไปตามความต้องการของพี่น้องประชาชนที่มั่นใจในพรรคภูมิใจไทย ขีดเส้นใต้ครับท่านผู้ชมครับ นี่คือคำประกาศ ของว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ของประเทศไทย ยังไม่จบครับ อนุทินบอกว่าผมและคุณศรีหศักดิ์ สัญญาว่าจะนำประเทศไทยกลับคืนสู่เวทีโลกอย่างมีศักดิ์ศรีไม่ให้มีใครกล้ามาข่มเหงรังแก ข่มขู่คุกคามทำให้คนไทยต้องรำคาญใจอีกต่อไป พรรคภูมิใจไทย จะเป็นผู้รับผิดชอบงานด้านเศรษฐกิจเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจไทย นำเศรษฐกิจไทยที่ตกอยู่ในโลมมายาวนานขึ้นมาจากโลมให้ได้การทำงานด้านเศรษฐกิจจะต้องทำงานแบบมืออาชีพเป็นทีมเดียวกัน คือทีมประเทศไทย ซึ่งทีมประเทศไทยนี้ก็จะมีส่วนผสมหลักก็คืออนุทินเอกนิติสุภจีและก็ศรีหศักดิ์ พรรคการเมืองทุกพรรคที่ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลจะเป็นทีมเดียวกัน มีเป้าหมายเดียวกัน คือทำให้พี่น้องประชาชนมีรายได้ดีขึ้น ทั้งผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมอุตสาหกรรมพาณิชยกรรมท่องเที่ยวบริการและอาชีพอิสระ ทั้งหมดนี้จะอยู่ในนโยบายรัฐบาลที่จะแถลงต่อรัฐสภา ผมขอสัญญาว่าจะทำให้ทุกคะแนนที่ท่านมอบ ให้กับพรรคภูมิใจไทยมีคุณค่าสูงสุด และเป็นพลังที่จะพัฒนาประเทศไทยไปสู่ความเจริญก้าวหน้า อย่างมั่นคงและยั่งยืน สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น กินดี อยู่ดี สุขภาพดีมีรายได้ มีความสุขให้แก่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผมถือว่าทุกคะแนนที่พรรคภูมิใจไทยได้รับ ก็คือข้อสั่งการของผู้บังคับบัญชาที่ผมจะต้องปฏิบัติให้เกิดผลสำเร็จโดยเร็วด่วน ขอกราบขอบพระคุณและไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังอย่างแน่นอน ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง อนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย แฮชแท็ก ภูมิใจไทย ท่านผู้ชมที่รักครับนี่คือคำประกาศของหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยซึ่งก็คือหน้าว่าที่นายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศนี้ ผมเรียนอย่างนี้นะครับ คำประกาศของอนุทิน คือการเดินหน้าบันไดขั้นที่หนึ่งเพื่อรอให้มีการ แต่งตั้งและเป็นรัฐบาลอย่างเต็มตัว ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือการเดินหน้าต่อไปครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพรรคประชาชนแล้วครับ ไอ้พรรคประชาชนก็เยวเยวเยวอยู่ด้านหลังแต่อนุทินเดินหน้าประเทศไทยท่านผู้ชมเห็นไหมครับ พฤติกรรมสองอย่างระหว่างพรรคการเมืองสองพรรคมันชักต่างกันอย่างสุดขั้วซะเหลือเกิน อีกพรรคหนึ่งเดินตามกฎหมายครับ ให้ประเทศไทยมีเกียรติมีศักดิ์ศรีบนเวทีโลก ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ และจะไม่มีการเปิดด่านชายแดนฮุนเซนฟังเอาไว้ อนุทินประกาศแล้วว่าจะไม่มีการเปิดด่านชายแดน และจะดูแลงานด้านความมั่นคงซึ่งรวมถึงกระทรวงกลาโหมด้วยตนเองท่านผู้ชมที่รักครับ อนุทินอาจจะนั่งตำแหน่งเองหรือเปล่าผมไม่ทราบหรอกครับเพราะว่าอยู่ในใจอนุทินเขาแต่ภูมิใจไทยจะดูแลงานด้านความมั่นคงโดยเฉพาะทหารซึ่งหมายถึงกระทรวงกลาโหมนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นไอ้ข่าวที่ปล่อยมาบอกว่าจะให้ภูมิธรรมมานั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แล้วก็มีการโพสต์ข้อความอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ย ผมสงสัยว่าไอ้ต้นตอเนี่ยมันเกิดจากเขมรหรือเปล่า ฮุนเซนคุณต้องการให้ภูมิใจไทยนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงประธานโทษครับต้องการให้ตัวของ ภูมิธรรมนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมใช่หรือไม่ใช่ ผมเรียนด้วยความเคารพครับ คนไทยเราต้องไม่หลอกกันเองท่านผู้ชม ผมหยิบยกเอาสาร ของอนุทินชาญวีรกูล มามอบให้กับท่านผู้ชมเพื่อเป็นการยืนยันว่าจากนี้ไปเนี่ยคนไทยเราจะใช้ คนที่ชื่ออนุทินชาญวีรกูลไปทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศชาติ เราจะใช้ให้อนุทินไปดูแลประเทศชาติ เราจะใช้ให้อนุทินไปดูแลชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาให้สงบเรียบร้อยและอย่าเปิดด่านอย่างเด็ดขาด ฮุนเซนฟังเอาไว้นะครับ ไม่มีการเปิดด่านตามคำเรียกร้องของตัวฮุนเซนเองห้าร้อยปี เราจะใช้อนุทินให้ไปทำงานบนเวทีโลกไปทำให้ประเทศไทยกอบกู้ศักดิ์ศรีคืนมาหลังจากที่รัฐบาล สองปีแปดเดือนไม่เคยเห็นรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยโผล่หัวไปที่เวทีโลกเลยไม่มีเลยมีแต่เขมรมันด่าเช้าด่าเย็นด่าเช้าด่ากลางวันด่าเย็นด่าสามเวลาหลังอาหารแถมก่อนนอนมันยังด่าประเทศไทยอีกประเทศไทยเงียบกริบ ถ้าไม่ใช่เพราะพิษคลิปอังเคิลเหรอครับท่านผู้ชมที่รักครับ แล้วยังจะมีหน้าปล่อยข่าวบอกว่าจะให้ภูมิธรรมเวชยชัยไปนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ไปนั่งประเทศกัมพูชาได้แต่ประเทศไทยไม่ยอมเด็ดขาด ย้ำนะครับ ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มาครับเราจะได้เอาคอมเมนต์เหล่านี้ให้คนของพรรคภูมิใจไทยซึ่งเขาดูรายการผมอยู่เนี่ยเขาจะได้รู้แล้วก็เอาไปบอกกล่าวกับอนุทินชาญวีรกูลว่าคนไทยเขาเห็นอย่างนี้นะ สามอย่าอย่าเด็ดขาด ไปต่อรองกันเอาเองครับท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องของภูมิใจไทยและอนุทินไปต่อรองไปคุยกันเอาเอง